รีวิวอัปเดตหน้าร้านกันเช่นเดิมนะคะ แม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมคนเดียวนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ สายๆวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางเราก็จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวนะคะ กับรับลูกค้าที่ทำเรื่องยื่นกู้ ผ่านธกสใกล้บ้านมาค่ะ ราคารถไถเริ่มต้นที่ สิบเก้าเก้า ใบเทาไปจนถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า ใบเทานะคะ คันแรกค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวรถใบดานดินผานพวน เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันใหญ่ๆ น่าจะจดปี ห้าหนึ่ง นะคะ คันนี้อยู่ที่ สามหนึ่งเก้า ค่ะ สามหนึ่งเก้า ใบเทานะคะ สามหนึ่งเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้เป็น Ford หกพันหก ตัวเสื้อลายนะคะ หน้าหลังค่ะ รถเก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้า ใบเทาค่ะ หนึ่งเก้าเก้า ใบเทานะคะ สวยๆค่ะ แล้วก็รถตักของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกหก สองร้อยเก้าสิบ กว่าชั่วโมงอยู่ที่ สี่ห้าเก้า ใบเทานะคะ สี่ห้าเก้า ใบเทาค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตักหน้าร้านนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกเจ็ด หน้าหลัง สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงอยู่ที่ สี่ห้าเก้า ใบเทาค่ะ สี่ห้าเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้เป็นปี หกหก หน้าหลัง อ่า เก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เก้าร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ อยู่ที่ สี่สองเก้า ใบเทาค่ะ สี่สองเก้า ใบเทาค่ะ รถสวยเดิมเลยนะคะ รถสวยเดิมค่ะ รถสวยเดิมโรงงานเลย คันนี้ ปี หกหก ค่ะ ห้าร้อย ชั่วโมง หน้าหลังอยู่ที่ สี่สามเก้า ใบเทาค่ะ สี่สามเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้ปี หกห้า หนึ่งพันแปดสิบ ชั่วโมง หน้าหลังอยู่ที่ สามเก้าเก้า ใบเทาค่ะ สามเก้าเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้ เก้าร้อยกว่าชั่วโมง ปีหกห้า อ่าไม่ใช่ คันนี้ปีหกเจ็ดค่ะ เก้าร้อยกว่าชั่วโมงอยู่ที่ สี่สองเก้า ใบเทาค่ะ สี่สองเก้า ใบเทาค่ะ คันสุดท้ายของ สี่ศูนย์ นะคะ เป็นตัว เอส พี คันนี้ปีหกห้า ปีหกห้า สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้หน้าหลังอยู่ที่ สามแปดเก้า ใบเทาค่ะ สามแปดเก้า ใบเทาค่ะ ห้าสิบ เอส พี คันนี้ ปีหกหกค่ะ ห้าสามเก้า ใบเทา สวยเดิมทั้งคันค่ะ ห้าสามเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้ ห้าสิบ แรง ปีหกหก หน้าหลังอยู่ที่ สี่เก้าเก้า ใบเทา สี่เก้าเก้า ใบเทาค่ะ คันนี้ ห้าสิบ เอส พี ปีหกสี่ สี่เก้าเก้า ใบเทาค่ะ สี่เก้าเก้า ใบเทาค่ะ ช่วงนี้ฝุ่นนะคะ ฝุ่น สี่เจ็ด เอส พี ปีห้าเจ็ด หน้าหลังอยู่ที่ สามหกเก้า ใบเทาค่ะ สามหกเก้า ใบเทาค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที สองหนึ่งเก้า ใบเทาค่ะ สองหนึ่งเก้า ใบเทาค่ะ ปีห้าแปด บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส อ่า ตัวรถแล้วก็โครงกันอ้อยโรตารี่อยู่ที่ สองห้าเก้า ใบเทาค่ะ ปีหกหก สองห้าเก้า ใบเทา ปีหกหก บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ค่ะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ปี เดี๋ยวเมื่อกี้บอกปีผิด คันนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ปีหกสี่ ปีหกสี่ค่ะ ใช้งานน้อยๆนะคะ อยู่ที่ สองห้าเก้า ใบเทา คันนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ปีหกหก อยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้า ใบเทาค่ะ หนึ่งเก้าเก้า ใบเทา สวยเดิมทั้งสามคันเลย ตัวนี้ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ปีหกหก อยู่ที่ สองห้าเก้า ใบเทาค่ะ สองห้าเก้า ใบเทาค่ะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู หน้าหลังปีห้าหนึ่ง อยู่ที่ สองเก้าเก้า ใบเทาค่ะ สองเก้าเก้า ใบเทาค่ะ กระบะ อีซูซุค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองหกเก้า ใบเทา สองหกเก้า ใบเทา วันนี้ก็มีจัดส่ง ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถตักที่มุกดาหารนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามุกดาหารมากๆเลยค่ะ ที่มาจองตัวรถตัก อ่า สวยๆ คันนี้ไปใช้งานในฟาร์มนะคะ ยังไงก็ค้ำคูณค้ำคูณค่ะ โชคโชคหมันหมานนะคะ ตัวนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ข้างในใครที่รอ สามสิบหก แรง ตัว ดี ที กำลังเร่งงานประกอบอยู่นะคะ สวยๆเลยคันนี้ สองสี่เก้า ใบเทา สองสี่เก้า ใบเทานะคะ เป็นตัว ดี ที เสาหลังคาแบบกลม แต่ทางเราติดสติกเกอร์ เอส พี ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สองสี่เก้า ใบเทานะคะ สองสี่เก้า ใบเทาฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับ สามสิบหก ดี ที คันนี้ค่ะ รถสวยจริงๆค่ะ คันนี้รถสวยจริงๆ เครื่องเดิม เครื่องเดิม คลัตช์เดิม เครื่องดีเกียร์ดีด้วยนะคะ ยางหลังสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหน้ากำลังเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านยางไม่ได้กินเงินทีมงานของเราเลยนะคะเนี่ย สวยๆเลย <laughs> จอห์นเดียร์ ห้าหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าหกหนึ่งศูนย์ หน้าหลังอยู่ที่ สามสามเก้า ใบเทาค่ะ สามสามเก้า ใบเทานะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าตัวโรตารี่ค่ะ มือหนึ่งมือสอง ตัวขุดมันตัวยกล่อง ตัวริปเปอร์ พวกถังปุ๋ยต่างๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับร้านขายรถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ รถทุกคันไหมคะ มีโปรสำหรับ เอฟ ซี ทาง TikTok แล้วก็ช่อง ช่อง YouTube หลักของเราเนาะ คันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หากเห็นคลิปแม่ค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยว่า ชมคลิปมาชอบคันนั้นคันนี้ค่ะ จะจบคันนั้นคันนี้ อยากได้โปรลด หนึ่งหมื่น บาท ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ